สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำลีจะพามาทำเมนูเอสเพรสโซ่ใส่นมค่ะ บางคนอาจจะแบบหึ เอสเพรสโซ่ใส่นม ปกติที่เรียนมาเอสเพรสโซ่เนี่ยมันเป็นช็อตกาแฟ pure ๆไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้สำลีบอกจะใส่นมด้วย แล้วยังเรียกเอสเพรสโซ่หรอ จะต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะ จริงๆแล้วเมนูนี้เขาก็มีชื่อเรียกของเขาค่ะ ชื่อว่าเมนูเอสเพรสโซ่มัคคิอาโต้นะคะ ก็คือจะเป็นกาแฟเอสเพรสโซ่ช็อตเนี่ยแหละค่ะ กาแฟเอสเพรสโซ่ช็อตร้อนนะคะ แล้วก็ top ด้วยฟองนมร้อนด้านบนค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวสำลีจะพาไปทำค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะสำลีก็จะใช้ตัวผงกาแฟนะคะ ที่เราบดเพื่อสำหรับเอสเปรสโซ่นี่นะคะ ใช้สิบ ยี่สิบกรัมตวงลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอามาเพิ่ม แล้วก็ทำการชงเลยค่ะ สำลีจะทำในแก้วที่เป็นแก้วใสๆนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นแบบชัดเจน โอเค แล้วก็ได้กาแฟแล้วนะคะ แล้วก็นมค่ะ เทนมใส่ pitcher นะคะ แล้วก็เราจะ steam เอาฟองเยอะๆค่ะ วิธี steam ให้ฟองเยอะก็คือดึง pitcher ลงนะคะ ให้อากาศเข้าเยอะๆค่ะ โอเค ฟองเยอะสะสมใจอีช้อยแล้วนะคะ ก็ปิดค่ะ <laughs> และนี่นะคะ กาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ แล้วก็ฟองนมนะคะ เราจะเอาฟองที่มันเนียนๆนะคะ อันไหนไม่เนียนก็ไม่ต้องตักไปเนาะ นี่ ก็ตักฟองนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างๆนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่แล้วก็ฟองนมค่ะ และนี่นะคะเราก็ได้แล้วค่ะ กาแฟเอสเปรสโซ่ใส่นมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นกาแฟค่ะ ด้านบนก็จะเป็นฟองนมนะคะ ฟองนมร้อนด้านบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ มีความแบบดึงๆมาก <laughs> รสชาติของเขานะคะ ก็คือจะเป็นรสชาติเข้มข้นของกาแฟ แล้วก็มีความละมุนละมุนนุ่มลิ้นจากฟองนมค่ะ
คือจะเป็นรสชาติเข้มข้นของกาแฟ แล้วก็มีความละมุนละมุนนุ่มลิ้นจากฟองนมค่ะ
หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบาริสต้ามือใหม่นะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตเมนู กาแฟเมนูชาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ